สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็น เรื่อง ปัญหาความไม่สงบนะครับ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่ มีการเจรจาหยุดยิงนะครับ ที่เราได้ยินข่าวกันก็คือจะเป็นแบบ เอ่อมาก่อกวนบ้าง มารื้อทำลายรั้วลวดหนามที่เราทำไว้บ้างนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันไม่โอเคเลยนะครับ ก็คือการใช้โล่มนุษย์ก็อันประกอบไปด้วยเด็กสตรีและคนชรา บวกเข้าไปอีก คนผู้หญิงมีท้อง เอ่อหรือคนพิการนะครับ แล้วก็มีการใช้พระซึ่ง ก็ เดาว่าอาจจะเป็นพระปลอมก็ได้นะครับ เพราะว่ามีการถือถุงกับข้าวมีแบบ มีใส่เสื้อยืดอยู่ข้างในอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบ ก็ เป็นกลางๆแล้วนะครับ ว่าว่าอ่ะต่อให้พระไม่ปลอมก็เถอะ แต่ก็สิ่งที่ใช้อยู่มันก็ไม่โอเคนะครับ เพราะว่าในทางกลับกัน ทหารไทยเวลาเห็นชาวบ้านไปในพื้นที่ที่ มันไม่ปลอดภัยก็คือทหารก็จะไม่เข้า เพราะว่าทหารจะปกป้องประชาชน แต่ในทางกลับกันของประเทศกัมพูชากลับใช้คนเป็นโล่มนุษย์เพื่อปกป้องทหาร ซึ่งในคอนเซปต์แบบนี้มันมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากให้มีเหมือนกับทาง รัฐบาลของรัฐบาล ตอนนี้เราเป็นรัฐบาลใหม่ มีนายกใหม่แล้วก็อยากให้แบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะออกมาแบบ ออกสื่อให้มันเป็นแบบแถลงการเหมือนมาลีบ้างว่าแบบที่เอาแต่ปล่อย fake news นะครับ ก็ของเราก็สู้ด้วยแบบข้อเท็จจริง แต่เหมือนกับตอนนี้มันยังไม่มียังไม่มีตรงส่วนนี้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่มีเรื่องแล้วกันนะครับ ว่าเหมือน ความเคลื่อนไหวของทางสื่อที่เป็นราชการของเรา มันยังไม่มีแล้วก็ อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็อยากให้แบบ เอ่อทางรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ เพราะว่า ใช้คำว่าชาวบ้านในพื้นที่อ่ะเขาก็ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ รู้ว่าปัญหามันคาราคาซัง เพราะมันไม่ได้มีการจัดการอย่างเด็ดขาดนะครับ ก็อยากให้แบบ มีการจัดการอย่างเด็ดขาดสักทีนะครับ แล้วก็อย่างเรื่องของตัวข้อมูลนะครับ ที่แบบเรื่องของทหาร กัมพูชาที่มีการเสียชีวิตนะครับ ก็ ทางฝั่งเขาจะบอกว่าเนี่ยเสียชีวิตแค่ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ คน แต่ทางไทยอะครับก็คำนวณคร่าวๆประมาณ สามพัน นะครับ แล้วก็ทาง ยู เอส ก็คือทางทรัมป์ก็มีการ ออกข่าวว่าข้อมูลที่เขาได้หรือภาพถ่ายวงจรภาพดาวเทียมเขาได้ประมาณ สองพัน ดังนั้นเอ่อทางและที่สำคัญคือ ใช้คำว่าผู้ ผู้มีอำนาจสั่งทหารให้มาสู้รบ แต่พอถึงเวลาที่เขาเสียชีวิตก็ไม่ได้มีการบริหารจัดการ จนครอบครัวต้องมาถามหาว่า เอ่อ คนในครอบครัวที่ไปเป็นทหารหายไปไหนนะครับ ถ้ามีใครออกมาเรียกร้องก็คือจะโดนจับเข้าคุก หรือถ้าสื่อในประเทศกัมพูชามีการทำเรื่องนี้ ก็จะโดนจับเข้าคุกหรือว่า อุ้มหายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือเหมือนมันยังมีการแบบ ปิดหูปิดตา เพราะอย่างที่เราทราบนะครับว่ามันเป็นแบบ อำนาจอยู่ในมือใคร คนนั้นก็แบบ ต้องการยื้ออำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับ แล้วก็ ในบริเวณ ปัญหาบริเวณชายแดนตอนนี้นะครับมันก็คือมันจะมีชุมชนของทางกัมพูชาซึ่งทาง มันจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะเหมือนกับส่งคำเตือนไปแล้วว่าภายในวันที่สิบตุลาเนี่ยคุณต้องส่งแผนการอพยพหรือแผนการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาให้เราเห็นเป็นทางเป็นรูปเป็นรูปธรรม แต่ เอ่อก็มีการพูดกันว่าไอ้เรื่องนี้มันคาราคาซังมานานแล้วแล้วเรายื่นใช้คำว่ายื่นโนติสยื่นยื่นจดหมายยื่นอะไรก็แล้วแต่มันก็คือเงียบมาตลอดนะครับแล้วก็เดากันว่าอีรอบนี้มันก็แบบก็คงจะเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ได้มีการแบบ จัดการขั้นเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ เอ่อแขกรับเชิญดอกเตอร์มัลลิกาก็จะบอกว่า ไม่ต้องไปคุยแล้วเพราะคุยมากี่ปีแล้วมันไม่ได้ผลจัดการไปเลยอะไรเงี้ยนะครับก็แอบเห็นด้วยอยู่นะ แล้วก็ทางคุณ คุณกันจอมพลังนะครับก็มีฝากถึงเรื่องอย่างที่เราทราบกันนะครับอันนี้ขอแสดงความเสียใจกับทางทหารทางครอบครัว ที่ทางทหารเสียชีวิตนะครับก็คือทางคุณกันแกอธิบายเพิ่มว่าตอนนี้ แกได้นำเงินไปให้ทางครอบครัวคนละหนึ่งล้านจนครบสิบหกคนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันจะมีคำถามฝากมาจากทางฝั่งครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตว่าที่ทางรัฐบาลบอกว่า จะ จ่ายเงินชดเชยให้ครอบครัวละสิบล้านตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับนะครับดังนั้นอยากให้รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาดูแลเนี่ยช่วยจัดการเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องวาระเร่งด่วนด้วยนะครับเพราะ เมื่อมันเกิดปัญหาทหารเสี่ยงชีวิตในทันทีทันใดทำตามคำสั่งแต่พอ เกิดเรื่องแล้วเสียชีวิตแล้วในทางกลับกัน รัฐบาลก็ควรจะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตให้ทันท่วงทีเช่นกันนะครับสิ่งที่ทางคุณการอยากฝากกับดังดอกเตอร์มัลลิกาอยากฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเบี้ยเลี้ยง ของทหารบนที่อยู่ชายแดนนะครับหรือ หน่วยงานทหารทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องชายแดนนะครับอยากให้เพิ่มเบี้ยเลี้ยงที่แบบ ให้ ใช้คำว่า สมน้ำสมเนื้อกับการที่เขาไปแบบปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของคนไทยนะครับแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งที่คุณคุณการพูดถึงก็คือกรมอุทยานนะครับที่เขาบอกทางคุณการอธิบายว่ากรมอุทยานเนี่ยจะเหมือนต้องเดินลาดตระเวนอยู่แล้วเพราะเหมือนต้องแบบต้องดูพื้นที่พื้นที่ป่าดูแลความปลอดภัยของของเรื่องแบบ คนลอบตัดไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ก็คือพอมันมีเกิดเรื่องปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าทหารพรานก็จะเดินไปคู่กับทางกรมอุทยานนะครับก็คือ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะทางทางทหารก็จะบอกว่าเฮ้ยมันช่วงนี้มันไม่ปลอดภัย ไม่ต้องมาเดินด้วยกันก็ได้แต่ทางกรมอุทยานก็จะยืนยันว่าไปด้วยกันนะครับเพราะว่าใช้คำว่าจิตสำนึกของการ รักอธิปไตยก็มีอยู่ในคนไทยนะครับก็เลยบอกว่า อยากให้ทางรัฐบาลก็ดูแลส่วนนี้ด้วยนะครับทางคุณกันนะครับแกก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงที่แกแบบเหมือนเคลื่อนไหวที่แบบเหตุการณ์ไม่สงบตรงชายแดนแล้วก็พอเคลื่อนไหวปุ๊บมันก็จะมีทั้งแบบ คอมเมนต์บวกและลบนะครับ ก็คือเหมือนกับแกก็มีแบบน้อยเนื้อต่ำใจว่าแบบทำอะไรก็โดนด่าไปหมดนะครับ อย่างช่วงที่แบบมีการขนรถสูบส้วมไปเพื่อจะแบบสลายผู้ชุมนุมอ่ะ คนก็ด่านะครับ แกก็บอกแต่แกเอาไปแล้วมันได้ผลนะ เพราะว่าเอาไปปุ๊บหายกันไปหมดเลยนะครับ แต่ก็มีคนคอมเมนต์ด่าอยู่ดี แล้วก็อย่างเรื่องแบบทำบังเกอร์หรือเสื้อเกราะกันกระสุนก็มีคนด่าอยู่ดีว่าแบบว่า เอ่อเอายางไปวางแล้วเดี๋ยวมันเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นมาทำยังไง หรือคุณมีอำนาจอะไรที่จะไปแบบซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนให้กับทางการ มันไม่ใช่หน้าที่คุณอะไรเงี้ย ก็ เอ่อทางดอกเตอร์มัลลิกาก็บอกว่า <laughs> ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเหมือนกับ เป็นคนประเภทมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ แล้วก็คุณกันก็บอกว่าพวกนี้มันก็คือเป็นเหมือนนักเรียนนักเลงนักเลงห้องแอร์นะครับ ติอย่างเดียวไม่ได้ช่วย ซึ่ง เอ่อส่วนตัวผมก็ก็เห็นด้วยนะ ก็ คุณ กันเราเห็นสิ่งที่ที่คุณกันทำไง แล้วก็ นักเลงคีย์บอร์ดก็ก็ติอย่างเดียวไง ก็ก็เลยรู้สึกว่า เออแกก็บอกว่าเนี่ยแกได้เหมือนใบประกาศกับเข็มจากทางกองทัพเรือนะครับ แกก็บอกว่า ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แล้วก็ท้อไหมท้อนะครับ แต่พอแบบไปหันดู เอ่อตัวประกาศเกียรติบัตรก็เลยรู้สึกว่า ทำดีแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้สำหรับคนทำดีนะครับ ไม่ได้แบบ ต้องการชื่อเสียงหรืออะไรก็แต่ว่าแค่ต้องการกำลังใจเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อยากอันนี้ ฝากไปบอกทางแขกรับเชิญ แล้วก็ทางคุณกันด้วยนะครับ ว่าอยากให้ลองมาอ่านคอมเมนต์ของวันนี้นะครับ จะบอกว่า คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน คือให้กำลังใจแขกรับเชิญทุกท่านนะแล้วครับ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ชื่นชมแขกรับเชิญทุกท่านนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าแบบเห็นในสิ่งที่ ทางคุณกันทำนะครับ แล้วก็เหมือน ส่งกำลังใจให้กับทหารทุกท่านด้วยนะครับ ที่แบบเสียสละเพื่อแบบปกป้องอธิปไตยของประเทศชาตินะครับ ก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ